ที่ช่องนี้ค่ะ ช่องของหญิงแป๋ว Channel นะคะ ก็วันนี้เราจะ มาคุยกันเรื่องของประกันรถยนต์ความแตกต่างของประกันรถยนต์ชนิดต่างๆกันนะคะเนาะก็เอาว่าเป็นความรู้เบื้องต้นนอกจากการที่แป๋วทำคลิปแยกให้แล้ว อันนี้ก็ถือว่าเป็นองค์รวมแล้วกันมาสรุปให้เข้าใจง่ายๆกันนะคะ เดี๋ยวก็ต้องขอบคุณทุกคนที่เข้ามาตอนนี้แล้วก็ย้อนหลังกันด้วยนะคะ ก็อันนี้ถือว่ามาแชร์กันละกันค่ะ ถือว่า รู้ไว้ใช่ว่านะคะ เอาเป็นความรู้ก็คือ เคยไปเจอคุณป้าที่เขาแบบ เสียรู้ประกันอะคือประกันบอกว่าได้แค่นี้แต่จริงๆมันได้เยอะกว่านั้นเนี่ยค่ะเราก็มองว่าอันเนี้ยถ้าเรารู้ก็จะโอเคมากๆเลยอะค่ะจะเป็นประโยชน์กับคน เริ่มต้นเลยค่ะก็คือในส่วนของประกันนะคะรถยนต์ชนิดต่างๆไม่ว่าจะเป็นชั้น1นะคะ ประกันชั้น1ชั้น2ชั้น3 2บวก3บวกอะไรเงี้ยค่ะก็คือถือว่าไล่กันไปนะคะเริ่มต้นเลยขอเริ่มจากประกันชั้น1นะคะประกันชั้น1ค่ะก็คือจะเป็นประกันอะไรที่ครอบจักรวาลมากกว่าตัวอื่นเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นความเสียหายถ้าเกิดการ รถชนกันนะคะความเสียหายต่อคู่กรณีค่ะก็คือคุ้มครองคู่กรณีนะคะสูงสุดซ่อมทรัพย์สินเขาก็คือ1ล้านบาทหรือว่ารถยนต์1ล้านบาทนะคะหรือคู่กรณี1ล้านบาทอะไรเงี้ยค่ะหรือเสาไฟฟ้าเนี่ยก็ถือว่าเป็นคู่กรณีได้หมดนะคะ อันนี้เสาไฟฟ้าต้นไม้อะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ถ้าเกิดมีการเสียชีวิตนะคะก็อันนี้จะคุ้มครองคู่กรณีสูงสุด 500,000 บาทต่อคนสูงสุด10ล้านบาททีเดียวค่ะก็เอาเป็นว่าคุ้มครองดูแลคู่กรณีนะคะส่วนที่2ก็คือในเรื่องของการที่ ความเสียหายต่อ เวลาเกิด การชนกัน ชนต้นไม้ชนต่างๆอะไรเงี้ยโดยที่ไม่มีคู่กรณีเลยอันนี้ก็คือจะคุ้มครองชั้น1คุ้มครองนะคะความเสียหายจากรถเกิดจากการโจรกรรมไม่ว่าจะเป็นรถหายไฟไหม้อะไรเงี้ยค่ะตัวนี้ก็คือประกันชั้น1ถือว่าคุ้มครองนะคะแล้วก็การถ้าเกิดกรณีว่าเราชนคนเสียชีวิตค่ะอันนี้ตัวประกันชั้น1ก็จะมีในเรื่องของค่าอันนี้ถือว่าเป็นคดีทางอาญานะคะมันจะต้องมีการวางเงินประกันนะคะกับที่ตำรวจนะคะในการที่จะไปสู้ที่ชั้นศาลถ้าเมื่อไหร่ที่เราขับรถชนตายจะถือว่าเราเนี่ยผิดก่อนอยู่แล้วนะคะแล้วก็ ต้องมีการวางเงินประกันแล้วก็ไปไต่สวนกันที่ชั้นศาลอีกทีนึงนะคะว่าใครผิดใครถูกอีกทีนึงนะคะแต่เบื้องต้นเราผิดไว้ก่อนเลยเพราะฉะนั้นเราต้องเตรียมเงินก้อนหนึ่งค่ะเพราะกันชั้นหนึ่งถือว่ามีเงินที่วางค้ำประกันด้วยนะคะเนาะทีนี้ค่ะก็เท่ากับว่าชั้นหนึ่งมี cover ทุกอย่างทั้งมีคู่กรณีและไม่มีคู่กรณีค่ะเพราะฉะนั้นก็จะแลกมาด้วยการที่ ความคุ้มครองเนี่ย เยอะแลกด้วยค่าเบี้ยที่สูงขึ้นนั่นเองค่ะ อย่างที่2นะคะอย่างที่2ก็คือถือว่าเอาเป็นประกันชั้นพื้นฐานก่อนละกันก็คือชั้น2และชั้น3ชั้น2ไล่มาเลยค่ะคือชั้น2เนี่ยก็คือชั้นนี้ถือว่าเป็นน้องๆของประกันชั้น1ค่ะน้องๆของประกันชั้น1ก็คือ จะ ต้องเป็นเหตุการณ์ที่เป็น รถชนรถนะคะถ้าเป็นรถชนรถเนี่ยก็คือหมายถึงว่าอันนี้ก็คือเป็นขับเคลื่อนด้วยมอเตอร์นะคะมีการชนกันนะคะส่วนตัวชั้น2บวกนี่คือหมายถึงว่าก็คือมีการคุ้มครองเราด้วยนั่นหมายถึงว่านอกจากจะคุ้มครองดูแลของ ฝั่งตรงข้ามคู่กรณีแล้วนะคะถ้าเป็น รถชนรถเนี่ยแต่ถ้าเกิดว่าเนี่ย เราจะมีการคุ้มครองตัวเราด้วยหมายถึงว่ามีการซ่อมเรานะคะแทนที่ปกติเนี่ยชั้น2ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ซื้อ2บวกไว้นะคะก็จะไม่มีการซ่อมเราแต่ในเรื่องรถหายไฟไหม้ก็คือจะมีประกันที่คุ้มครองในส่วนของรถหายไฟไหม้ให้ตามทุนประกันที่เราเลือกเริ่มต้นที่ 100,000 บาทนะคะ ในเรื่องของ การประกันตนเนี่ยก็ถือว่ามีตัวที่เป็นคุ้มครองตัวประกันตนให้ในกรณีที่ถูกทับชนคนเสียชีวิตอะค่ะอันนี้จะมีวงเงินประกันให้ด้วยอะค่ะก็อยู่ที่ว่าประกันแต่ละบริษัทจะให้วงเงินที่เท่าไหร่ในการประกันตนนะคะ ในคดีอาญาเนาะกรณีชนคนเสียชีวิต เท่ากับว่าชั้น2ก็คือเป็นน้องชั้น1นะคะคุ้มครองก็คล้ายกันเลยทุกกรณีนะก็ถ้ามีเป็นก็เป็นเรื่องของรถชนรถนะคะแต่ถ้า รถ ชนต้นไม้ชนอะไรเงี้ยก็จะดูแลคู่กรณีนะคะแต่ว่ารถเราชั้น2ไม่ได้ซ่อมให้แต่ถ้า2พิเศษอะถึงจะมีซ่อมรถเราให้นะคะเนาะโอเคต่อไปขอเป็นอย่างที่3นะคะคือประกันชั้น3ประกันชั้น3เอาง่ายๆว่าก็คือจะไม่มีในเรื่องของรถหายไฟไหม้นั่นเองรถหายไฟไหม้ก็คือไม่คุ้มครองค่ะรถหาย ถูกโจรกรรม เราก็ถือว่าหายไปเลยเราก็ต้องเอาเงินไปซื้อรถเองแล้วก็ต้องผ่อนรถต่อผ่อนค่างวดต่อด้วยอะไรอย่างงี้นะคะชั้น3เนาะไม่ว่าจะเป็น3ธรรมดาหรือ3พิเศษแต่3ธรรมดาเนี่ยก็คือจะไม่มีการซ่อมรถเรานะคะแล้วก็เป็นกรณีรถชนรถเช่นกันแต่ถ้า3พิเศษนั่นคือหมายถึงว่ามีการซ่อมเราด้วยนะคะซ่อมเราในที่นี้ก็เริ่มต้นที่ทุนประกัน 100,000 บาทเช่นกันค่ะ ทั้งหมดที่กล่าวมาเนี่ยก็คือจะมีในเรื่องของค่าคุ้มครองในเรื่องของ ประกันตนผู้ขับขี่ในกรณีว่าชนเสียชีวิตกรณีอาญาด้วยนะคะอันนี้ก็ต้องไปดูเงื่อนไขแต่ละบริษัทว่า อันนี้จะให้วงเงินที่เท่าไหร่อาจจะเป็น 100,000 200,000 300,000 แล้วแต่บริษัทนะคะเนาะในการวางเงินประกันตน อันนี้เท่ากับว่าสรุปง่ายๆชั้น1เนี่ย cover ทุกอย่างชั้น2เนี่ยก็คือเป็นรถชนรถนะคะก็มีการ ดูแลอันนี้ก็คือจะเหมือนกันเลยแต่ดูแลตามทุนประกันเป็นรถชนรถนะคะถึงจะให้นะไม่มีซ่อมเราชั้น2แต่ชั้น2บวกก็คือมีซ่อมเราด้วยนะคะรถหายไฟไหม้มีนะคะพอชั้น3เนี่ยชั้น3ไม่มีรถหายไฟไหม้นะคะแต่ว่าก็คือเป็นรถชนรถเช่นกันแต่3บวกเนี่ยก็คือ3บวกก็คือรถหายไฟไหม้ไม่มีเหมือนกันแต่มีการซ่อมเราเองนะคะสรุปง่ายๆก็จะประมาณนี้เนาะ อันนี้ก็จะถือว่าเป็นความรู้คร่าวๆของตรงนี้นะคะแต่ว่าถ้าเกิดฟังตรงนี้ใครมีข้อสงสัยเกี่ยวกับในเรื่องของประกันรถยนต์นะคะประกันรถยนต์ข้อบังคับการเคลมต่างๆนะคะว่าจะเคลมอะไรได้เท่าไหร่อะไรเงี้ยเบื้องต้นยังไงก็ ปรึกษามาที่หญิงแป๋วได้เลยนะคะก็ที่เบอร์ 093-592-8998 ค่ะก็ยินดีให้คำปรึกษานะคะ หญิงแป๋วประกันภัยค่ะขอบคุณค่ะ